บาลนครชัยศรีโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นโรงพยาบาลห้วยพลู โรงพยาบาลพุทธมณฑลโรงพยาบาลสามพราน เจ็ดโรงพยาบาล ที่มารับข้อกล่อง ก็ เอามาจาก มีไข่ไก่มีไข่ดิบก็เอามาทำ เกี่ยวกับข้าวไข่เจียว บางคนก็เอาข้าวมา มา ไหว้พระเงินพระทอง จะมาแก้บนเรื่องขายที่ขายบ้านนะบางคนบางท่านก็ประสบความสำเร็จเรื่องต่างๆนะก็ เอามาไหว้มาแก้บน เพราะว่าไอ้คำแก้บนนี่มันพูดไปแล้วก็ นะมันตีความกันหลายแบบ นะบางคนแก้บนเนี่ยเอาของไปที่วัดนี่ถือว่าถูกต้องนะแก้แล้วขาด นะแก้แล้วขาด แต่ถ้าโยม นะแก้แก้บนเสร็จแล้ว ถ้าแก้บนเสร็จแล้วเอากลับไปเนี่ย มันบางทีมันก็เหมือนจะขาดหรือไม่ขาดก็โยมก็นึกเอา เหมือนเราเอาเงินมาแก้บนบางคนถวายไว้ หมื่นหนึ่ง เสร็จแล้วเราลากลับมันตกลงขาดหรือไม่ขาด นะอันนี้โยมก็ตั้งเรื่อง แต่บางคนจะแก้บนเอาไข่มาถวายวัดนี่ให้ให้ทางวัดจัดการ นะเอาข้าวสารมาให้วัดวัดจัดการเนี่ยถือว่าเป็นการแก้บนก็ถวายวัดถวายพระไว้ นะนี่คือเรื่องการแก้บน แต่ถ้าเราเอาของมาไหว้นะ เช่นมาไหว้มาไหว้เป็นมงคลอาจจะลากลับอันนี้ก็ถือว่าเรามาไหว้ แต่ก็แก้เป็นไอ้คำว่าแก้บนก็ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ บอกให้โยมไปเข้าใจ เดี๋ยวไปมาพูดไปว่าวัดจะเอาอย่างเดียว นะ นี่ก็เราพูดถึงว่าวิธีการแก้บนก็อย่าให้โยมเนี่ยแก้บนให้ขาด เดี๋ยวโยมแก้บนไปแก้บนมาเอาเอาของกลับบ้านไปหมด นะพอ ไปเอามาเทวดาไปเข้าฝันบางคนบอกฝันถึงจระเข้แต่ว่า แดงติดบน อันนี้ก็อ่ะโบราณ เจ้าที่ก็จะคล้องกำไรให้โยมนะโยมก็เรา อย่างที่ได้ อ่ะได้บอกได้บอกได้กล่าวเบื้องต้นไว้ ถ้าเรามาครั้งแรกเน้นเอามือข้างถนัด เรา นะถ้าเราครั้งแรก เน้นเอามือข้างถนัดของเรา นะเราถนัดขวามือเราก็ใช้ข้างขวามือถนัดด้านซ้ายมือก็เอาซ้ายมือ นะมือที่ข้างที่เราประกอบสัมมาอาชีพ นะครับในการลงอักขระยันต์ นะถ้าเรามาครั้งสองครั้งสามก็อาจจะเอาอีกข้างหนึ่งก็ นะบอกเจ้าหน้าที่ นะ ครั้งที่แล้วฉันลงข้างขวาทีนี้ฉันลงข้างซ้ายอย่างนี้ก็ บอกเจ้าหน้าที่ไปนะครับ เด็กก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ หรือจะเอาทีเดียวสองข้างก็ได้นะ อ่ะก็แล้วแต่คุณโยมอันนี้ก็ นะบอกโยมไว้ก่อน นะ มีใครเช็คอินไหม โพสโพสแล้วอ่าถ่ายถ่ายที่หลวงพ่อลงอักขระยันต์ ถ่ายแล้วก็โพสในเช็คโพสใน Facebook ของท่านแล้วก็เช็คอินเช็คอินวัดสว่างอารมณ์ เช็คเช็คอินเสร็จแล้วก็มารับของดีตรงนี้นะอ่ารับของดีตรงนี้ มีของดีให้นะครับบำรุงเงินบำรุงทองต่อเงินต่อทองจับเงินจับทอง อ่าถ่ายแล้วก็โพสนะ ถ่ายรูปที่หลวงพ่อลงอักขระยันต์ บางคนจะถ่ายเป็นคณะก็ได้นะนะมากันครอบครัวสามสี่ท่านอาถ่ายเป็นคณะ action ไปกับหลวงพ่อก็ได้ นะครับ อ่าถ่ายเป็นคณะก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ไว้มาขอถ่ายหน่อยเจ้าหน้าที่ก็จะบอก นะครับ นะ อ่ะมานะครับ ก็นะ อ่ะเลือกเอาจ้ะ ขออ่ะเฉพาะตัวเนี่ยบรมเงินบรมทองต่อเงินต่อทองจับเงินจับทองอ่ะโยมก็รับไปบรมเงินบรมทอง ก็เรียกว่าชื่อมงคลนะอ่ะชื่อเป็นมงคล บรมเงินบรมทองต่อเงินต่อทองจับเงินจับทองนะหรือจะเป็นเหรียญสริกายันเก้าแถว ก็รับได้ทุกคนนะครับ ก็การประกอบพิธีลงอักขระยันต์ก็จะมีสองวันนะครับมีสองวัน นะใน วันที่ ห้ากับวันที่หก นะครับมิถุนายน นะพิธีลงอักขระยันต์ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงหรือสิบสี่นาฬิกา โยมบางองค์บางท่านจะมาลงอักขระยันต์ก็มาก่อนเวลา นะครับ นะมีเวลาเราก็ไปไหว้พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยที่ด้านบนศาลา นะแล้วก็บอกเจ้าที่ด้านบนนะขอน้ำมนต์มาด้วยนะให้ลงอักขระยันต์ นะ นะหรือว่า ในขณะที่ พระท่านรับสังฆทาน เรามีเวลาก็ไปถวายสังฆทาน การถวายสัง ทานของวัด ก็เป็นตำราของหลวงพ่อแป๊ะ เป็นการถวายสังฆทานขอขมากรรมอโหสิกรรมแก่กรรมต่างๆ นะหรือว่าเป็นการถวายสังฆทาน นะก็มีการประกอบพิธีที่ด้านข้างเมรุ นะข้างเมรุ นะเป็นการถวายสังฆทานขอขมากรรมอโหสิกรรม นะโยมมีเวลาก็ไปถวายได้ สังฆทานก็มีเจ้าที่คอยแนะนำให้ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ ยี่สิบบาทห้าสิบบาทที่ก็ถวายสังฆทานได้ นะจากผ้าไตรจีวรนะพร้อมสังฆทานสักหนึ่งร้อยอย่างนี้เป็นต้น ร้อยเอ็ดถึงร้อยยี่สิบ ตอนนี้อ่าร้อยเอ็ดถึงร้อยยี่สิบใช่ป่ะตอนนี้ก็ร้อยยี่สิบเอ็ดถึงร้อย สี่เนี่ย ใช่ไหม ถูกถูกนะครับร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะถึงร้อยสี่สิบอ่ะโอเคครับ นะอันนี้ต้องถามโยมก่อน เดี๋ยวคณะเจ้าที่เขาออกมา ไอ้ผมก็กระโดดข้ามไปเลย ไอ้คนที่อยู่ในต้นต้นอ่ะเบอร์นี้ยังไม่เรียกเลยข้ามนะ นะอันนี้ก็ หลวงพ่อก็โยมเอาอะไรมาถวาย แต่ท่านก็นึกถึงโยมก็แจกจ่ายโยมไปนี่ก็ เอฟ เอฟ นะ ให้โยมนั่งทานไปเพลินไปน้ำดื่มทานได้นะครับน้ำดื่มทานได้ น้ำดื่มทานได้ บริษัท เอฟ เอฟ แฟชั่นฟู้ดก็มีรูปหลวงพ่อแป๊ะชี้ทางไปทางวัด หลวงพ่อก็ บางทีน้ำท่วมบ้างอะไรบ้างก็ นะ ก็บริษัท เอฟ เอฟ ก็มาสนับสนุน ขนมก็นะมาแจกแจกเด็กแจกนักเรียน นะแจกโยมได้ทาน บริษัท เอฟ เอฟ วันตรุษจีนก็จะมี เอฟ เอฟ นะเป็นระบบก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างนี้เป็นต้น นะจับเงินจับทองเป็นรูปจักรนะเป็นรูปประจักษ์อันนี้ต่อเงินต่อทอง อ่ะบรมเงินบรมทอง การลงอักขระยันต์ที่หลังมือ โยมประกอบสัมมาอาชีพอะไรเรื่องอะไร โยมก็ นะบอกออกเสียงตรงหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อจะถามโยมประกอบอาชีพอะไร นะเรื่องการงานของโยมโยมก็บอกไป นะไม่ต้องอายนะ นะ นะเรื่องอาชีพของเราหลวงพ่อจะได้ประสิทธิ ในขณะที่เราลงอักขระท่านก็จะประสิทธิให้ นะครับ อาชีพอะไรก็บอกไป ก็ขอประชาสัมพันธ์นะโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องงานอุปสมบทหน้าครู โยมท่านใดจะขอรับซองไปแจกไปแจกก็มาขอรับซองได้นะทีละสิบซองสิบซองสิบซอง นะแจกพี่แจกน้องแจกมากเลยน้อยไม่เป็นไรก็โมทนาตามศรัทธา นะครับโยมแจกซองเสร็จแล้วโยมก็ นำมาให้ทางวัดจะมาวันเนี่ยวันวัน ก่อนงานหลังงานก็ได้ นะครับ หรือบางองค์บางท่านจะจองเป็นองค์ละรูปละก็ได้เจ้าภาพอุปถัมภ์องค์ละสามพันบาท เพราะว่าเจ้าภาพอุปถัมภ์ นะในวันงานหลวงพ่อก็จะมีคำว่าของดีให้ นะครับที่ระลึก แล้วก็เจ้าภาพอุปถัมภ์ก็จะมีคำว่าผ้าไตรจีวรเครื่องอัฐบริขารต่างๆ ให้โยมได้อุ้มผ้าไตรได้สะพายบาตร เมื่อเราเข้า เวียนรอบอุโบสถเสร็จแล้ว ก็จะให้ เจ้าภาพเจ้าภาพ ที่ได้จองเป็นเจ้าภาพ ได้มอบพระไตรจีวรบาตรเครื่องอัฐบริขารต่างๆให้กับเจ้านาค ก่อนที่จะเข้ารับการอุปสมบท ของที่โยมได้มอบให้นี่ ในโบสถ์ก็จะให้เจ้านาคได้ ของผ้าไตรจีวรอย่างนี้นะ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไว้จากสำหรับโยมที่ได้เป็นเจ้าภาพนะ นะก็จัดแจงความประสงค์ได้นะครับ นะ
ถ่ายนี้ดิถ่ายนี้เอ้ย มา เขาถ่ายให้มาเขาจะถ่ายให้มา เออ เรื่องเขาทาแต่ทั้งคู่เลยเอาแมสออกเลยโชว์หน้าหน่อยดูหน้าใครเด้ง หรือหน้าใครไม่เด้ง เอาถอดแมสถอดโชว์แขน ข้างเดียวสองข้าง เออเอาดี เออมาให้เป็นเรื่องเป็นราวลูกเออจะได้เอาลูกกับแป๊ะด้วย
โยมเช็คอินก็รับของดีไป
จ้าโชคดีลูกขอเจริญเจริญ
เขียนแคปชั่นเขียนอะไรก็เขียนไปนะ
ไม่ได้ใช่ป่ะทานแล้วรวย
ไอ้คำว่าแคปชั่นก็หมายถึงคำอวยพรเรา
อ้าวทานแล้วรวยแล้วผู้ใหญ่ทานได้พ่อบอกเอาแล้ว
เหมือนเราตอนนี้ ไม่รู้ใครจะอวยพรวันเกิดแล้วอวยพรตัวเองก่อนเลยแล้วใครก็ตาม
ที่ให้เราทานอ่ะ
แต่ในโลกแบบโซเชียล Facebook กลัวกลัวเพื่อนเพื่อนลืมวันเกิด
ทานแล้วรวยทานแล้วสวย อ่าอ่าเอาไหมครับพี่เอาไหมครับ
แคปชั่นแล้วก็เหมือนเราเขียนข้อความในการที่ว่า
บอกครับ ได้หมดแล้วครับได้หมดแล้ว
อ่า เป็นการอวยพรตัวเราเอง หลวงพ่อแป้นลงอภัยลานยาง กิจการงานเจริญรุ่งเรืองมีโชคอะไรก็ โยมก็เขียนไป นะครับ
ที่จ้าชื่อโดน
อ่าอ่ารับได้เลยนะ
อยู่ไหนอ่ะ
อ่า
อ่าคำสองเมืองทองแต่ตอนนี้มาคล่อง
ก็จะทานรับได้จะเป็นต่อเงินต่อทองจับเงินจับทองเหรียญสังฆกาอ่ะก็รับไปนะ อ่าถือว่าโยมเป็นสะพานบุญให้กับทางวัด ในการโพสต์ในการเช็คอิน ในการโพสต์ในการเช็คอินนะโยมก็รับไป
ผู้ใหญ่สามคนลูกโชคดีรวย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 
นะครับ บรรลุเงินบรรลุทอง บรรลุเงินบรรลุทอง
อาชีพครับ
ได้แล้วแต่ครับ
ตั้งใจดีลองที่อย่าง
อาชีพครับ
ใส่กระเป๋าไว้ติดตัวไว้ใส่ที่รถหรือใส่กระเป๋าติดตัวไว้หรือว่า
ผู้ชายสามคนครับโชคดีโชคดีรวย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 
นะเป็นของมงคล จับเงินจับทองต่อเงินต่อทองมาลงเงินมาลงทอง
เป็นเป็น อ๋อ วางพานวางพานวางพานมันเหมือนก่อน
เอาไป
เป็นอาจารย์สั่งเขาสั่งไปเยอะ
อ่ะฝักบัวก็
แล้ว
อ่ะหยิบไปทานได้นะครับฝักบัวหยิบหยิบไปทานได้โยม
อาชีพครับผม ที่
แต่การลงอักขระยันต์ก็มีสองวันนะวันที่ เช็คอินอ่ะเช็คอินแล้วมีรูปที่หลวงพ่อได้ลงอักขระยันต์อ่ะโยมรับไปนะ
เป็นบ่ายสามสิบครับโชคดีรวยรวยรวย
เอบอยจ้า ประกอบ
อาชีพครับ เป็นบ่ายสามสิบครับ
ขออนุญาตครับหลวงพ่อครับ
เปิดเปิดแมสได้นะครับยกมือได้นะครับ
ชูมือด้วยชูมือ อย่าให้บังหน้าอย่าให้บังหน้า สาธุครับสาธุครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับได้ยินว่าสว่างอารมณ์เพลงแถวนะครับ
เทพไหนอ่ะ ที่อยากกูเห็นตั้งนานกูไม่เห็นเลยตัด
ได้ครับ
อาชีพครับ
พนักงานบริษัทครับ
ลงน้ำลายสามสิบครับโชคดีโชคดีโชคดี
งั้นถอดรองเท้านะครับ
อาชีพอะไรครับ
รับราชการครับ
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ผู้อำนวยการผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
ที่ไหน
ที่พัทยาครับ
พัทยา พัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้
พัทยาเหนือครับปีนี้จะขอย้ายไป หากรมการศึกษาครับเพื่อขึ้นตำแหน่งอธิบดี
โอ้ฉลุยฉลุย
ถ้าไม่ถึงก็
ห้าดอก เลยเลยเลย ไว้เที่ยวลึก ได้มาคนเดียวมาใคร เอาเลยรอแฟนมาเขามา ตั้งบนตั้งมือข้าง ข้างนี้ เออนี้ถึงนี้เออเอามือลงเลย อาชีพอะไรครับ
เรียกหมดเลย ใช่เขาเพราะว่าที่มาก่อน
เดี๋ยวน้ำลายสาม โชคดีโชคดี ด้วย ตั้งเข่าลงเลยเออ ลงแขนเออ จะเปิดแมสจะปิดแมสก็ตามอัธยาศัย เออจะดูดีเออ
สาธุครับสาธุครับ
ขอทุกอย่างฉลุยฉลุยฉลุยเด้อ คนจังหวัดไหนอ่ะ
ทหารครับ คนสุรินทร์ครับ
อ๋อ
คนสุรินทร์
เบอร์
อำเภอท่าตูม
อ๋อก็ตู
ควานช้าง
เออวัดตะกลาง เคยทำมันจะขอช้างเลยนะ
มีตะขอครับ
ปูหมิว ปูหมิว เราไปทำตั้งแต่ก็ยังมีวิตอยู่
เคยเอา ช้างไปเดิน ยา
โอ้ โอ้สาธุสาธุเจริญเจริญ เออ อาชีพ เยอรมันเหรอ โอ้ กลับอะไร
หนึ่งสี่หนึ่ง ถึงหนึ่งหกศูนย์ หมายเลขร้อยหกสิบเอ็ดถึงร้อยแปดสิบใช่ไหม
อ้าวจะรู้
ต้องบอกย้อนหลังก่อนเดี๋ยวบอกข้ามนะ
ที่ครับ ที่
เชิญครับโยม นะ มาครั้งแรกก็เอามือข้างถนัดก่อนนะครับมาลงอักขระครั้งแรก เอาข้างมือเอามือข้างที่ถนัดก่อน นะแต่ขวาแล้วก็ ให้หลวงพ่อได้ลงอักขระขวามือ ถนัดซ้ายมือก็ให้หลวงพ่อลงซ้ายมือ นะครับ แล้วครั้งต่อไปต่อไป ถ้าโยมมาครั้งสองครั้งสามก็เอาอีกข้างที่ยังไม่ลง
ที่ไหนอ่ะ
นะ
อยู่ปากเกร็ด
นะ
นนทบุรี
ครั้งแรกก็เอาข้างที่ถนัดก่อน
เดี๋ยวมีน้ำไหมเหรอไม่ใช่
นะ
มีครับเป็นเรืออยู่
อ๋อหาเรือเหรอ
ทหารบกนะครับแต่บอกมีเรือ
อ๋อ
อ่าโยมก็ ใจเย็นๆนะครับ
สบายสาธุโชคดีโชคดี
ตอนนี้ก็ถึงร้อยแปดสิบแล้ว
มาทหารก็ไปสองดอก
ขออนุญาตถ่ายรูปหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อองค์เดียว
แล้วไปต่อ
ทีละท่านทีละท่านทีละท่าน
เขาตั้งเออเตามา โชว์แขนปิดเบิร์ดจะเปิดแมสจะปิดแมสตามใจมึง
อย่าให้บังหน้านะครับ
จะปิดจะเปิดจะ
สาธุครับ
ถ้าจะบูชา อ่ะก็เส้นละสามร้อย
อาชีพครับ
แต่ถ้าโยมอยากให้หลวงพ่อลงอักขระยันต์ก็สองร้อย
วางเลย จะมาเลย
นะอันนี้
ตั้งใจ
ผู้พูดไม่ผิดหรอกนะเพราะว่า
ครับ
กรรมการเขาตั้งมาแบบนี้ นะครับถ้า โยมบางคนบางท่านนะจะเอา เอากำไร นะเชือกมงคลหินรวย
ไปพกไว้ไปโรงพยาบาล
นะ จะบูชาเอาไปฝากกันหรือจะบูชาเอาไว้ใส่ จะบูชาโดยที่ไม่ลงอักขระยันต์ก็ เส้นละสามร้อย
ที่ครับ
สามร้อยบาท แต่ถ้าอาจจะลงอักขระยันต์ก็จะขอกำไรเนี่ยก็สองร้อย
เหรอ
โยมก็เลือกเอาจะลงอักขระหลวงพ่อก็ลงด้วยเจิมด้วย
ว่าเรารู้จักเขาเยอะไง
แต่ถ้าเกิดบูชาอย่างเดียวก็ไม่ได้เข้าพิธีก็
เราก็ต้องรู้เอาไว้ แต่เดี๋ยวนี้มันต้องดูนะ
ก็ได้
เพราะเรา พอรู้จักคนนั้นคนนี้
นะเพราะ เป็นกติกาแบบนี้
ก็เลยมีเหมือนมีประโยชน์กับเขา แล้วนี่มันฉลาด มันฉลาดใช้เงิน อ้าวขอให้ประสบความสำเร็จช่วยโรงพยาบาล ช่วย อาชีพพา โรงงานอะไร เราฝ่ายบัญชี
พ่อทำอาชีพอะไรก็บอกพ่อ ไม่คอยถามตั้งใจดีนะครับที่อยาก
เป็นยายจากสุภาพโชคดี ที่พาผม เจออะไร กทม กทม ทำอะไร
นะ บางคนบางท่านจะเอาฝักบัวไปทานก็
คุณน้ำลายสามสิบครับ
นะทานได้นะครับฝักบัว
โชคดี
น้ำดื่มได้นะครับน้ำมี โยมจะดื่มน้ำก็มีน้ำให้ดื่ม มีน้ำให้ดื่มมีน้ำให้ดื่ม นะน้ำมี
ครับ
นะ หลังด้านข้างนี้ก็มีอยู่ยังพอมีอยู่แล้วก็ด้านหลังตรงที่
ขออนุญาตครับ
นะก็มีน้ำดื่ม
สาธุครับสาธุครับ ครับแค่ดูก่อนนะ
อาชีพอะไรครับ